ครับก็เป็นการประชุมของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะฮะที่มีมิโลวาน
ครับ
ราเยวัชนะครับเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ เปรยๆมาว่าเดี๋ยวจะมีการอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนนะครับรายชื่อก็น่าจะมีอยู่ในมือบ้างแล้วล่ะ
ใช่ครับก็ล่าสุดเนี่ยทางมิรวาน รายวัฒน์นะครับบอกว่าอีก สองถึงสาม วันนะครับจะส่งรายชื่อผู้เล่น ห้าสิบ คนนะครับให้กับทางสมาคม ในการพิจารณาแล้วก็รวมถึง ห้าสิบ คนนี้เนี่ยจะอยู่ในข่ายที่เขาจะติดตามดูฟอร์มในช่วงเกมที่เหลือของไทยลีกแล้วก็ ในส่วนของไทยลีกสองด้วยแล้วก็จะเลือกคนที่ดีที่สุดนะครับเข้ามาแข่งขันในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนนะครับ
ครับก็จะทั้งหมดจะน่าจะ ยี่สิบสาม คนนะ
ใช่ครับ
นะครับก็ครึ่งครึ่งหนึ่งแต่ว่ามิโลวาน ราเยวัชก็เตรียมเสนอรายชื่อให้กับสมาคมแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้ก็รอส่งอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องดูผมว่าน่าจะส่งภายในวันนี้แหละไม่พุธก็พฤหัสหรือว่าศุกร์นี้แหละนะครับแล้วก็ติดตามดูฟอร์มก่อนจะเรียกกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเกมอุ่นกับทีมชาติจีนเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องดูว่าสามนักเตะจากเจลีกเนี่ยจะมาได้หรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์นะครับก็ต้องลุ้นกัน
ใช่ครับ แล้ว ครับแล้วก็ใน
นะครับแต่ผมว่าเชื่อว่าอาจจะส่งชื่อไว้ก่อนแหละ
ใช่แล้วก็ในช่วงของการเตรียมทีมก็น่าจะเรียกเข้ามาเก็บตัววันที่ ยี่สิบแปด นะครับเพื่อจะได้มีเวลาในส่วนของการทบทวนแท็กติกที่รายรายวัฒน์บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาค่อนข้างน้อยนะครับ
ครับ ครับ